สูตรลัด การหารากที่ 3 ของจำนวนที่อยู่ในรูปกำลังสามสมบูรณ์ by ครูเพลงจุฬาเย้ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ และนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ลองดูคลิปสูตรลัดการหารากที่ 2 ของจำนวนที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะคะ เพราะว่าเทคนิคก็แอบคล้ายกับเรื่องนี้เลย แต่มีความแตกต่างกันยังไง เราไปดูกันเลย go สำหรับทริคการหารากที่ 3 นะคะ ของครูมีทั้งหมด 4 step เหมือนเดิม โดยครูจะอธิบายควบคู่ไปกับโจทย์ด้านขวามือ หารากที่ 3 ของ 5653 ค่ะ โดยใน step แรกของเรานะคะ หารากที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะนับจากตัวท้ายมา 3 ตัว แล้วขีดเส้นกั้นค่ะ นั่นก็คือ 653 ชวิบ ส่วน step ที่ 2 นะคะคำตอบในหลักหน่วยเราจะดูจากว่าตัวท้ายของเราเกิดจากจำนวนเต็มบวกอะไรเอ่ยยกกำลัง 3 ซึ่งตัวท้ายของเราก็คือเลข 3 ใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าจำนวนเต็มบวกอะไรเอ่ยยกกำลัง 3 และลงท้ายด้วย 3 ซึ่งครูก็แอบคิดไว้ให้ข้างล่างนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เลขลงท้ายกำลัง 3 มีทั้งหมด 9 ชุด เรามาดูกันตั้งแต่ตัวแรกเลย 1กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 1 2กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 8 ค่ะ 3กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 7 4กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 4 5กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 5 เก่งมากค่ะ 6กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 6 7กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 7 8กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 2 และ 9กำลัง 3 ลงท้ายด้วย 9 นั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเห็นแล้วว่าจำนวนเต็มบวกไหนที่ยกกำลัง 3 แล้วลงท้ายด้วย 3 คะจำนวนเต็มบวกนั้นก็คือ7 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบในเลขหลักหน่วยนะ 7 ตัวนี้แหละ ส่วน step ที่ 3 นะคะ ดูตัวหน้าทั้งหมดว่าเกิดจากจำนวนเต็มบวกอะไรยกกำลัง 3 แล้วไม่เกินเลขนั้น ลองดูนะ ตัวหน้าทั้งหมดเราจะเหลือแค่ 50 ใช่ไหมคะ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิว่า 50 นี่เกิดจากจำนวนเต็มบวกอะไรยกกำลัง 3 แล้วค่ามันยังไม่เกิน 50 เลขอะไรเอ่ย ติ๊กต๊อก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  เลขนั้นก็คือ 3กำลัง 3ไหมคะ เพราะว่า 3กำลัง 3 ได้เป็น 27 เนาะ ซึ่ง 27 ก็ยังไม่เกิน 50 ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจลอง 4กำลัง 3 ล่ะ 4กำลัง 3 เรามีค่าเป็น 64 เนาะ ซึ่ง 64 เกิน 50 แสดงว่ามันใช้ได้ไหม ไม่ได้ 4กำลัง 3 ใช้ไม่ได้ เราก็เลยเลือกใช้ 3กำลัง 3 ซึ่งคำตอบของเรา 3 เนี่ยจะเป็นคำตอบในหลัก 10เราจะเอาคำตอบมาประกอบรวมร่างกันในสเต็ปที่ 4 นะคะคำตอบจะเกิดจากตัวหน้าในข้อ 3 และตัวหลังในข้อ 2 ดังนั้นคำตอบของรากที่ 3 ของ 5653 ข้อนี้นั่นก็คืออะไรเอ่ย 37 ใช่ไหมคะ เย้ เก่งมาก เห็นไหมว่าง่ายนิดเดียวง่ายกว่าการหารากที่ 2 ของจำนวนที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ถ้าคนไหนฝึกใช้เทคนิคนี้จนคล่องแล้วครูรับรองเลยข้อนี้ไม่เกิน 30 วินาทีอันแน่ ถ้าไม่เชื่อเรามาลองจับเวลาตัวเองนะทำแบบฝึกหัดที่ครูฝากไว้ให้ 4 ข้อ จงหารากที่ 3 ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ถ้าคนไหนคิดข้อไหนได้ไม่ต้องเรียนก็ได้ อย่าลืมพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวครูจะมาตรวจการบ้านนะ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปการหารากที่ 2 ของจำนวนที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ อย่าลืมกลับไปดูนะคะ รับรองว่า 2 คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นอย่างมากเลยนะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้ และพบกันใหม่นะคะ